大家好สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับมิ้นคิมินไม้ค่ะ ก็กลับมาอีกแล้วนะคะกับวิดีโอ reaction ค่ะทุกคน และเราก็ยังอยู่กันกับการแสดงเปิดงาน การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศของรายการ SuperNovaeGames ซีซั่นที่ 4 ค่ะ แต่คราวนี้เป็นทีของสาวๆลูกกวาดสาวๆ BonBonGirls 303กันบ้างนะคะทุกคน ซึ่งสาวๆ หลังจากที่ห่างหายจากเวทีไปนานมากๆ นานกว่า 3 เดือนเลยนะคะ รู้สึกว่าถ้าเป็นการแสดง stage ครั้งสุดท้ายล่าสุดเนี่ยน่าจะเป็นงาน 818 นะคะทุกคน ซึ่งผ่านมา 3 เดือนกว่าแล้วค่ะ แล้วก็มาถึงกับ stage เปิดงานนี้ ซึ่งสาวๆมาแสดงในเพลง We Are Young นะคะทุกคน We Are Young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  ยังจำกันได้อยู่ไหมเอ่ย คือไม่ได้ฟังเพลงนี้มานานมากๆเลยนะ เพราะว่าไม่ได้สาวๆไม่ได้ขึ้นแสดงเลยนะคะ แล้วก็จริงๆอยากจะเห็นเพลง Before Autumn ด้วยเหมือนกันค่ะทุกคน ที่เป็นเพลงสไตล์จีนๆนะ ไม่ได้เห็นสาวๆขึ้นแสดงเพลงนี้สักทีนะคะทุกคน แต่ถ้าสาวๆเอาเพลงนี้มาขึ้นแสดงในงานการแข่งขันก็ดูจะไม่เข้าทีเท่าไหร่นะ ก็เลยเป็นเพลง We Are Young นะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะ stage นี้หลังจากที่ผ่านมา 3 เดือน ก็ยังไม่ได้ขึ้น stage ครบพร้อมกันทั้ง 7 สมาชิกสาวลูกกวาดนะคะทุกคน เนื่องจากว่าขาดเจ๊หลิว หลิวเซียหนิงนั่นเอง คือช่วงนี้นะคะ หลิวเซียหนิงก็คือจะยุ่งยุ่งนิดนึงค่ะทุกคน เนื่องจากว่าติดถ่ายซีรีส์นั่นเองนะ น่าดูมากนะคะ กับซีรีส์เรื่อง Give You My Heart ซึ่งเป็นซีรีส์จีนแนวโรแมนติกคอมเมดี้แฟนตาซีด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าเจ๊หลิวจะไม่ได้เป็นผู้แสดงนำแต่ว่าก็คือได้รับเป็นตัวหลักด้วยนะคะทุกคน ถึงจะไม่ได้รับบทพระเอกนะ ถึงจะไม่ได้รับบทนางเอกก็ตามที แต่ก็เป็นผู้แสดงนำตัวหลักด้วยนะ เดี๋ยวต้องมารอติดตามการแสดงของเจ๊หลิวกันนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวนี้เราไม่รอช้าเรามาเริ่มรับชมกับการแสดงเปิดของสาวลูกกวาดในเพลง We Are Young ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ บอกเลยว่า costume ในงานวันนี้คือ เซ็กซี่ขยี้ใจชุดขาว เซ็กซี่มากๆค่ะทุกคน โอเค พร้อมดูแล้วเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่า Xilin ไฟส่องคือแบบขาวมาก
Are you ready?
ว้าเซ็กซี่มาก Xilin เจ้าเย่ เอ๊ะ เหมือนเจ้าเย่เหมือนจะจับอะไรสักอย่างเหมือนอะไรจะหลุดนะคะ เอ๊ะ อะไรหลุด เฉียนเฉียน เซ็กซี่แต่แบบแฝงด้วยความน่ารักเด็กน้อย เจ๊หลิว เนเน่ ใส่ถุงมือด้วยอะ โอ้ เหมือนชุดจะหลุดนะคะเจ้าเย่ อืม เออยี่สานน่ารัก ว้า อีจีน โอ้ ควันพุ่งขึ้นมาแทรกพอดีเลย อืม เจ้าเย่ต้องเต้นมือเดียว แก้สถานการณ์ไปก่อนนะคะ <laughs> นี่น่ารัก โอ้น่ารักตอนจบ Xilin ทำแบบนี้ Yifan ทำแบบนี้ ส่งใจ คือชุดของเจ้าเย่มีปัญหาตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะทุกคน คือคิดว่าน่าจะ ชุดน่าจะหลุดนะคะ แล้วคือเจ้าเย่ต้องแก้สถานการณ์โดยการจับ ตรงที่หลุดนะคะ ไว้ตลอดทั้งการแสดงเลยค่ะทุกคน คือทำได้แค่การแสดงแค่มือเดียวเองนะ แบบเต้นมือเดียวนะคะ แต่ก็คือแบบมันต้องแก้สถานการณ์ไปก่อน คือแบบนับถือใจมากเลยแบบดูไปแล้วก็แบบโอ้สงสารสงสารน้อง คือจริงๆคือฝ่าย costume อ่ะก็น่าจะต้องทำให้ดีก่อนต้องมาแบบ safety ให้ศิลปินก่อนที่ศิลปินจะขึ้นแสดงนะคะทุกคน แล้วก็นอกจากนี้คือชุดสาวๆวันนี้คือแบบ ชอบมากชุดขาวขยี้ใจ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ หลังจากที่จบการแสดงแล้ว เจ้าเน่นะก็มีการแบบว่าสะดุดล้มอย่างน่ารัก เป็นการสะดุดล้มจับกบแบบน่ารักมากค่ะทุกคน คือคิดว่าน่าจะได้กบตัวใหญ่อยู่นะ คือหลังจากที่น้องล้มนะคะ น้องก็แบบ หันไปมองสมาชิกนะ ส่งสายตาว่าจิวมิง ช่วยด้วยทุกคนช่วยด้วย แล้วก็สมาชิกคือรีบวิ่งเข้ามาพยุงน้องลุกขึ้นเลยนะคะทุกคนน่ารักมากๆ ก็เป็น stage ที่ไม่ได้เห็นมาอย่างยาวนานนะคะ ผ่านมา3เดือนกว่าแล้วกับ stage แรกหลังจากที่ผ่านมา3เดือนกับ We Are Young นะคะทุกคน หวังว่าจะได้เห็น stage ใหม่เร็วๆนี้อ๋องานเขาดาว เราจะได้เห็นสาวๆ BonBonGirls บน stage ตื่นเต้นมากๆ ตั้งตารอแล้วนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ จบไปแล้วนะคะกับ Reaction วันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วก็ลืมกดกระดิ่ง ดูดึงดิ้งเพื่อติดตามคลิปที่มินจะปล่อยออกมาหน้าๆด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ไปละค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ บ๊ายบาย